สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 8 กรกฎาคม 2565 ครับกลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้รวมถึงยังได้สิทธิ์ต่างๆในส่วนของ member กันด้วยนะครับก็สามารถเช็คสิทธิ์ได้ที่ Line แอดของเราเลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ มาเริ่มกันที่ภาพเดือนดีกว่าครับแนวรับสำคัญนะครับของเดือนต้องบอกว่า 1,720 ครับถึง 1,700 ให้ระวังการพักฐานบ้างนะครับ ให้ระวังการพักฐานบริเวณนี้นะครับ หลังจากที่ราคาเนี่ยได้ลากลงมานะครับต้องบอกว่าในช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมานะครับซึ่งรับนี้เป็นรับ บริเวณ MN1 เป็นรับสุดท้ายของเทรนเดือนนะครับถ้ารับอยู่ก็มีโอกาส rebound ได้ยกตัวปรับตัวกลับขึ้นมาได้แต่ถ้ารับไม่อยู่ครับต้องบอกว่าราคาจะลงมาเล่นบริเวณ 1650 นะครับต้องบอกว่าใกล้เคียงกันกับกรอบรับนะครับกรอบที่เป็นกรอบ sideway ที่เป็น sideway ออกข้างนะครับ ก็ใกล้เคียงกันอยู่นะครับ ซึ่งถ้าหลุดเทรนด์มีโอกาสปรับตัวลึกได้ นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูครับการทดสอบเทรนด์แต่ว่ายังไงตรงนี้เริ่มเข้าสู่โซนแนวรับแล้วนะครับต้องบอกว่าเริ่มเข้าสู่โซนแนวรับให้ระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับใครที่เก็บของเก็บ short กันมาก็ควรชะลอบ้างรอดูช่วงนี้ก่อนนะครับแต่ถ้าหลุดไปได้ครับมีโอกาสปรับตัวยาวได้เช่นกันลักษณะเหมือนช่วงปี 2012 นะครับ ก็ถ้าหลุดนะครับถ้าหลุด มองเป้าถัดไป 1,400 นะครับอันนี้เป็นภาพของเดือนนะครับเดี๋ยวไปดูภาพเล็กๆภาพสั้นๆกันบ้างนะครับภาพของวีครับราคาทิ้งตัวลงมาต่อเนื่องนะครับต้องบอกว่ายังต่อเนื่องอยู่นะครับตอนนี้โซนแนวรับแนวเดียวกันนะครับตอนนี้ก็คือมีแนวรับเนี่ยในส่วนของ week trend week ด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอดูการทดสอบครับบริเวณนี้แหละครับก็ ให้แนวรับเดียวกันสำหรับภาพเดือนกับภาพ week นะครับก็คือ 1,700 ถึง 1,720 นั่นเองนะครับยังไม่มีสัญญาณหรือพฤติกรรมใดๆที่ส่งเป็นสัญญาณกลับตัวเข้ามานะครับตอนนี้เพราะนั้นยังให้ระวังครับอาจจะมีการลากต่อไหลต่อก็ได้วันนี้ non farm payroll ด้วยนะครับยังไงก็ระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับราคาอาจจะกระชากไหลลงมาทดสอบแนวรับแล้วดีดก็ได้หรืออาจจะเฮ้ยฉันเจอรับแล้วฉันดีดเลยเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ในทุกกรณีครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่า ตอนนี้มาสู่ช่วงแนวรับราคาวิ่งมาไกลให้ระวังสักนิดหนึ่งนะครับแต่ถามว่าเทรนลงก็ยังไม่ได้จบ นะเทรนลงยังไม่ได้จบยังไม่ได้ถึงจุดที่ไม่ต้องกลับมา buy แล้วนะครับยังไม่ได้ถึงจุดนั้นแค่ให้ระวังการแกว่งการพักบ้างเล็กน้อยอะไรพฤติกรรมประมาณนี้ครับใครอยาก short อยาก follow ต้องไปมองใน time frame เล็กใน time frame ใหญ่เนี่ยพี่ใหญ่เนี่ยใครเทรด time frame week time frame day เนี่ยอาจจะชะลออาจจะถอยกันออกมาบ้างก่อนรอดูพฤติกรรมก่อนไว้พักตัวแล้วกลับมา follow short กันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนั้นเป็นภาพของพี่ใหญ่นะครับ มาดูภาพ day อีกภาพหนึ่งครับในส่วนของเทรนด์นะเทรนด์ที่ผมบอกตอนนี้อย่างที่ผมบอกแนวรับสำคัญเนี่ยตอนนี้ทดสอบอยู่ก็คือบริเวณ 1,720 แต่กรอบเทรนด์นะครับก็คือบริเวณ 1,700 เป็นเป้าอยู่นะครับเพราะนั้นอาจจะกระชากขานี้เลยได้ไหมได้ แต่ถามว่าอย่างที่ผมบอกรับเนี่ย เทรนด์เนี่ย มันเป็นเทรนด์ที่มันเคยมีพฤติกรรมนะครับคือทดสอบแล้วเด้ง ทดสอบแล้วเด้งเด้งเห็นไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ระวัง ยังระวังการเด้งยกตัวปรับขึ้นมาบริเวณ 1,770 ถึง 1,780 อยู่ ยังต้องระวังนะครับยังมีกรอบเทรนตรงนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นถามว่า โอเคแหละเช้านี้เราได้เห็นการปรับตัว ลงมาด้วยเหมือนกันนะครับก็ในเนี่ยขณะที่ผมไลฟ์อยู่เนี่ยมีการเบรกใน time frame ระดับ 15 นาทีลงมาแต่ถามว่าหลุดไม่หลุดยังไม่รู้นะครับยังไม่หลุดตอนนี้ยังไม่ได้หลุด low ของล่าสุดลงมานะครับ low ของเมื่อ 2 วันที่ผ่านมาที่ต่ำที่สุดยังไม่ได้หลุดแต่หลุดเทรนด์15 จะไหลต่อเนื่องไหมหรือจะยกกลับอันนี้ก็มันก็ตอบยากแหละใช่ไหมแต่ยังไงก็ตามนะครับในโซนแถวเนี้ย มันเป็นโซนแนวรับใหญ่ด้วยกันทั้งสิ้น เราอาจจะได้เห็นการเด้งการ rebound บ้าง นะครับเพราะฉะนั้นภาพคนที่เล่นระยะกลางควรจะถอยตั้งแต่กลางยาวเลย ในระยะกลางเลยนะครับควรจะถอยชะลอการ short ลงไปบ้างนะครับหรือถ้าเกิดมี short อยู่ก็ต้อง short ให้น้อยที่สุดนะครับ ก็ให้ระวังการปรับตัวการยกตัวอยู่นะครับยังไม่ถึงขนาดแบบ คือถ้าเกิดใครไล่เทรนด์จริงๆผมก็อยาก follow trend นั่นแหละนะครับอยากเก็บ follow trend อยากเก็บไม้ไล่เหมือนกันแต่ว่า เจอ รับใหญ่ทั้งคู่เลยนะครับทั้ง 1,720 ทั้ง 1,700 เนี่ยรับใหญ่ทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นเรายังไม่รู้ว่ามันจะพักตัวก่อนไหมหรือจะลากต่อแต่ต่อให้ลากต่อครับเดี๋ยวก็มาเจอรับ 1,700 อีกตอนนี้ระยะเป้าหมายมันน้อยแล้วครับ ใครอยาก short จริงๆไปโน่น15 นาที นะครับหรือชั่วโมงเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าจะเล่นยังไง แต่ว่าตรงเนี้ยเอาเป็นว่าให้ระวังชะลอการ short ลงไปบ้างนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ถึงกับเข้ามา buy นะส่วนตัวผมยังไม่ buy นะครับ <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่าเทรนด์มันลงครับเพราะเทรนด์หลักมันเป็นเทรนด์ขาลงอยู่เพราะฉะนั้นมันอาจจะลากลงต่อเนื่องก็ได้นะครับให้ระวังเอาไว้นะ เป็นแค่จุดที่ชะลอบ้าง นะครับเป็นแค่จุดที่ชะลอบ้างแถวๆนี้นะครับมาดูที่ภาพ4ชั่วโมงครับภาพ4ชั่วโมงให้แนวต้านเอาไว้นะครับบริเวณ 1,745 ละกันในจุดที่มันเหวี่ยงที่มันสวิงขึ้นไปก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าตราบใดที่ยังไม่เกิน 1,745 ยังมองว่ามีโอกาสปรับตัวลงได้ต่อเนื่องครับเป้าหมาย 1,700 นะอีกประมาณสัก40เหรียญด้านล่าง อันนี้ในภาพเล็กแล้วนะครับภาพ4ชั่วโมงคือภาพเล็กเริ่มเล็กของผมแล้วนะครับเพราะมันต่างกันต่างมุมกันนะครับอย่างที่ผมบอกว่าใครเล่น day ใครเล่น week ควรจะชะลอ นะครับแต่ในส่วนของ4ชั่วโมงอะ ถามว่าที่เก็บกันมาก่อนหน้านี้ก็เก็บก็ชะลอไหมก็ใช่ครับแต่ตอนนี้เราเห็นแนวต้านเล็กๆขึ้นมาแล้วนะครับได้เห็นพฤติกรรมแล้วว่าตอนนี้1745เป็นแนวต้าน ผมเขียนอะไร เอาใหม่1745เป็นแนวต้านไฮตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้า จะสู้ได้ไหมสู้ได้สู้1745แต่ต้องเอาเป้า1700นะก็ต้องลองดู นะครับ SL อยู่ประมาณสัก10ถึง15เหรียญ TP ก็อยู่ประมาณสัก TP อยู่ประมาณสัก30ถึง35เหรียญลองดูลองประเมินกันดูครับ ประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกว่าน่าลุ้นน่าสนใจครับในการที่ราคาได้เบรกจุดนี้ลงมาด้วยนะครับเดี๋ยว15นาทีจะเห็นชัดขึ้นนะแต่ว่ายังไงซะถ้าหลุด1745ระวังการยกสูงเหมือนกันนะครับก็อย่างที่บอกเมื่อวานแหละ1770ถึง1780ให้ระวังการยกขึ้นมาบริเวณนี้อยู่นะครับตามพฤติกรรมเดิมที่มันเคยทำต้องบอกแบบนี้นะครับแต่ก็ถ้ามันไม่ได้ยกก็เนี่ยผมยังจริงๆอ่ะผมยังติดใจฝั่ง short มากกว่า นะครับเพราะว่าราคามันไม่ได้ยกหลุด1745ขึ้นมาเมื่อวานเรามองกันไว้1740ขึ้นมาก็แค่ทิ้งห่างแล้วร่วงใช่ไหมเพราะนั้นเดี๋ยวตามดูกันต่อครับวันนี้ว่าจะสะบัดห่างขึ้นมาอีกไหมหรือจะลงกันด้วย 1,700 ไปเลยนะครับเดี๋ยวได้ตาม follow กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวได้อัปเดตเพิ่มเติมให้ มาที่ภาพของชั่วโมงครับ ภาพชั่วโมงจะเห็นการเบรกที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับสำหรับแนวรับเมื่อวานนี้นะครับ low เมื่อวานนี้ก็สามารถ break low เมื่อวานลงมาได้นะครับก็ต้องบอกว่าเอาละก็ลองพิจารณาดูครับ1745ให้เป็นแนวต้านครับถ้าไม่สามารถพลิกกลับขึ้นมาหลุดได้ก็ต้องบอกว่าดันราคา1700ด้านล่างแหละ นะครับก็ยังให้เป้า ด้านล่างซะมากกว่าเพราะว่ายังไง ถ้ามองภาพชุดนี้มันทิ้งลงมาก็ sideway ร่วง sideway ร่วงก็ยังเป็นภาพนี้อยู่นะครับก็ ตราบใดที่ยังไม่ยกนะครับไม่หลุด1745ขึ้นมาก็ให้ภาพนี้นะครับแต่ถ้าหลุดก็ต้องบอกว่าถ้าหลุดเนี่ย1755เป็นเป้าแรก1770เป็นเป้าถัดไป ให้ภาพนี้เอาไว้ก่อนนะครับสำหรับภาพชั่วโมงนะ ดู15นาทีครับจะเห็นการ sideway การเบรกที่ชัดเจนมากขึ้นแหละนะครับก็สำหรับใครเล่นสั้นครับลองพิจารณาดูนะครับใช้กรอบเดียวกันครับ1745ก็คือ low คือ high ของเมื่อวานนี้นะครับแล้วจุดที่มันเบรกมาก็คือ low ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะตั้งเทรนด์ ปรับตัวไหลลงมาได้หรือไม่นะครับก็ยังไงซะก็ต้องไม่แกว่งกลับขึ้นมาแหละแต่ถ้าเกิดแกว่งกลับขึ้นมาก็มองภาพไปก่อนว่าเดี๋ยว sideway ต่อนะครับจริงๆในพฤติกรรมของการที่เป็นขาลงนะครับควรจะเป็นพฤติกรรมนี้นะครับ ควรจะเป็นพฤติกรรมนี้แต่ถ้าเกิดว่าราคา เบรกกลับลงมาแล้วยกกลับแบบนี้ยกขึ้นมาสูงๆหรือทดสอบ high ครับ ก็มอง sideway ต่อครับนะก็เดี๋ยวลองพิจารณากันดูว่าจะวิ่งได้หรือวิ่งไม่ได้นะครับก็นี่จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำ ของเรานะครับ ในช่วงบ่ายวันนี้ระวัง non-farm ด้วยนะครับอาจจะเหวี่ยงอาจจะสะบัดกันได้ ลดสถานะ volume ลงบ้างนะครับป้องกันความเสี่ยงนะ เอาไว้จังหวะที่มั่นใจแล้วค่อยไล่ follow กันดีกว่านะครับแต่ทุกครั้งมันคงไม่มีอะไรที่จะ 100% เสมอไปถูกไหมเพราะนั้นขึ้นอยู่กับการจัดการหน้าตัก การบริหารเงินด้วยการจัดการการเงินด้วยเพราะนั้นอย่างที่บอกอย่าไป overtrade ในทุกๆครั้งนะครับเอาเฉพาะครั้งที่เราคิดว่าเรามั่นใจดีกว่านะครับมั่นใจมากมั่นใจน้อยแต่ละจังหวะก็ต่างกันไปถูกไหมก็ลองดูครับลองพิจารณาดูสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ยังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้รวมถึงยังได้สิทธิ์ต่างๆของ member กันด้วยนะครับก็สามารถเช็คสิทธิ์ได้ที่ Line แอดของเราเลยสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็ สิทธิ์ member ก็สามารถเช็คสิทธิ์ต่างๆ ได้ที่อย่างที่บอกแหละบน Line แอดนะครับก็ หรือสอบถามกับเจ้าหน้าที่ของเรากันเข้ามาก็ได้นะครับ ก็ในห้องกลุ่ม member เราก็จะมีการแลกเปลี่ยนมีการแชร์ออเดอร์กันมีแนวทางนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกอย่าไปถึงกับสัญญาณเลยที่ผมบอกกันอยู่เสมอนะครับ ก็เป็นเพื่อนเทรดกันซะมากกว่านะครับ ใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลย ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในรอบค่ำขอบคุณครับ